สวัสดีวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเพื่อนๆ มาฟัง Rockstar กัน เริ่มต้นเช้านี้พาเพื่อนๆ มาอัปเดตยอดวิวเพลง Rockstar ของน้องลิซ่าประจำวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม หกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบสาม นาทีเท่านั้นนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ล้านแปดแสนสองร้อยหกสิบหก ครั้งหลังจากปล่อยออกมา สาม สัปดาห์ เป็นเพลงมาแรงอันดับที่ สาม มียอดกดไลค์ ห้าจุดห้า ล้านครั้ง การ stream ยังคงดำเนินต่อไป และก็ท่ามกลางข่าวดีน้องลิซ่าได้รับการประกาศแต่งตั้งอย่างเป็นทางการให้เป็น House Ambassador ของหลุยส์วิตตอง อย่าลืมไป engage กันทุกช่องทางนะจ๊ะ แถมล่าสุดกับสถิติปังๆของน้องลิซ่าเมื่อเพลง Rockstar ของน้องลิซ่ากลายเป็นเพลงที่มีคนเล่น คนดูมากที่สุดอันดับที่หนึ่งของศิลปินเดี่ยวเคป๊อปบน YouTube Music ในปี สองพันยี่สิบสี่ หลังจากปล่อยออกมาเพียง ยี่สิบหก วันแซงหน้าเพลงของพี่เจนนี่นะคะที่ไป featuring กับซิโก้และก็เพลงของน้องไอยูตามลำดับเลยจ้ะแม่ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ และตอนนี้เพื่อนๆความเคลื่อนไหวนะ แบบพูดถึงเกี่ยวกับ วาย จี กันสักหน่อยนะ คือ วาย จี เนี่ยค่ะเริ่มละหนึ่งคือมีการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับตารางงานของน้องๆต่างๆนะคะ และล่าสุดนี้ก็เพิ่งประกาศคอนเสิร์ต สองพันยี่สิบสี่ Twenty Concert Welcome Back in Seoul จะมีขึ้นวันเสาร์ที่ ห้า และก็วันอาทิตย์ที่ หก ตุลาคม ที่โอลิมปิกพาร์ค เฮ้ย หลายคนก็มองว่า วาย จี เขาเริ่มดำเนินกิจกรรมกลุ่มนะคะ อย่างจัดหนักจัดเต็มมันจะเป็นไปได้หรือไม่ว่า BLACKPINK อาจจะ comeback อย่างที่หยางออกมาขิงก่อนหน้านี้ค่ะแต่ว่าล่าสุดนี้ วาย จี เขาได้ออกบทความเนาะก็จะเป็น วาย จี Live นั่นเองค่ะ ก็มีการพูดถึงเกี่ยวกับศิลปินต่างๆของเขานี่แหละ และก็หนึ่งในนั้นมีการพูดถึง BLACKPINK ด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นเหมือนกับคลิปก่อนหน้านี้ที่หยางออกมาเมาท์มอยเนี่ยนะว่า คิดว่าปีหน้าจะมีการ comeback ของนักร้องหลายๆกลุ่มนั่นเองค่ะ คือไม่ได้บอกว่าจะ comeback จริงๆหรือเปล่า แต่ว่าเป็นออกไปในแนว คิดว่าอย่างคิดว่านะคะเป็นคำถาม คิว แอนด์ เอ ซึ่งตอนนี้น้องลิซ่าก็น่าจะอยู่ที่ปารีสแล้วหรือเปล่าคะเพราะว่าแฟนคลับเขาบอกว่าบินช่วง ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ ถึงประมาณ ห้า ทุ่มแหละ แต่ก็ยังไม่มีไม่มีภาพมีคลิปเปิดเผยออกมานะ รอติดตามความปังของลูกลิดได้เลยค่ะ แอดก็คาดว่าที่งานโอลิมปิกแหละ น้องน่าจะไปเที่ยวด้วยนะคะ อย่างไรก็ตาม อาจจะเข้าร่วมในฐานะตัวแทนของ แอล วี ปะล่ะ เออ เพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มเห็นเซเลบมากมายแล้วนะคะที่งาน และก็นี่คือบรรยากาศค่ะ อยู่ที่งานโอลิมปิกเนาะ เฮ้ย ดีต่อใจมากนะคะ เป็นหีบที่เราได้เห็นก่อนหน้านี้แหละว่า แอล วี เขาเป็นคนออกแบบหีบเชิญรางวัลเนาะ คือยิ่งใหญ่อลังการมากๆค่ะ บริเวณหอไอเฟลเลยนะเนี่ย ซึ่งอันนี้เป็นเพียงแค่การฉีดยานะจ๊ะแม่ๆซึ่งแฟนคลับก็มีการฉีดยากันไปมากมายค่ะ บางคนก็บอกว่าฉันว่าน้องลิซ่าน่าจะนั่งโซน วี ไอ พี นะ ในพิธีเปิดในฐานะ House Ambassador แอล วี คนล่าสุดปะล่ะ เพราะว่า แอล วี เป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะคะ เรียกได้ว่าถ้าจริงเนี่ยก็คือกินพื้นที่จุกๆไปเลย พี่แฟนคลับก็คือออกมาฉีดยาแล้วหนึ่ง ยี่สิบหก มารอลุ้นกันค่ะแม่ แล้วเพื่อนๆดูโอลิมปิกครั้งนี้นะคะ แบรนด์คิดเขาก็สนับสนุนโอลิมปิกด้วยเนาะ เฮ้ยน้องลิซ่าไปได้หลากหลายเลยแม่ไม่ว่าจะเป็น แอล วี หรือว่าคิดนะคะ คือมันน่าสงสัยตั้งแต่ตอนที่น้องลิซ่าไปงานเปิด flagship store แห่งใหม่ของแบรนด์คิดนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เห็น ซี อี โอ ทางฝั่งของญี่ปุ่นนะคะ ถ่ายภาพกับน้องลิซ่าและเขาจะมีการใส่เสื้อโลโก้ที่มีคำว่าแบรนด์คิดซึ่งมีห่วงโอลิมปิกนี่แหละเป็นสัญลักษณ์เลยทำให้หลายๆคนมองว่าอ้าวคิดก็สนับสนุนโอลิมปิกหรอแต่ว่าเป็นโอลิมปิก ยู เอส เอ เนาะเพื่อนๆก็ไม่แน่ใจค่ะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับตาลิสหรือเปล่านะแต่ว่าเรื่องราวนี้ก็เอามาเมาส์มอยเป็นการฉีดยาเท่านั้นค่ะและก็น้องลิซ่าของเรายังสร้างความปังอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะว่าแม่แม่แฟนคลับแห่ไปซื้อกระเป๋ารุ่นลิซ่ากันเยอะมากค่ะตอนนี้ทำให้ได้เห็นว่าโอ้โหนี่ขนาดเพิ่งเปิดตัวนะคะแม่ถ้าหากว่ามีการเปิดขายคอลเลคชันมากมายต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรก็คงจะขายดีแตกแตนกันทั่วหน้าเลยล่ะขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าด้วยนะคะซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้อย่าลืมฟังเพลง Rockstar ของน้องลิซ่ากันเยอะๆนะคะติดตามทั้ง Spotify และก็ YouTube กันนะ